ครับ นั่งจนหลับ เราจะได้ยิงนี่ อืม ข้าใส่เลยจูรูเลยบาดนี่ หงายท้องปังงางเลยมันก็ได้ เกี่ยวใส่นี่แหละ โอ้สิได้ลงไปเอาเลยตัวนี้ เอา ลามไปก่อนครับมันมีหมู เดี๋ยวจงลงไปเบิ่งน้ำกันครับผมปูน ขาจูรูเลย เกี่ยวไม้ไป ไปครับเดี๋ยวลงเบิ่งน้ำกันตัวพอใหญ่ปานนี้ดอกปลาดูก็ได้แต่ก็พองาม พอได้ก้อย ลามไปก่อนใส่ลูกไม้จังรอเบิ่งอีกจัก นั่นกันครับผมโอ้ตายตายตาย นั่งจนหลับ นั่งจนหลับเลยพูดมุมทางบนครับมันกระมืดในจังน้อยนะครับ อยู่ในในทางไปทางขวาไปทางใน ส่วนทางบน อยู่ในสองพอดีนะไปน้ำสายเนี่ย นี่นะครับ ตัวดำๆอยู่มุมผมครับ ไปครับ รุ่นเบิ่งอีกครับผม โอ้ยมันนี่ร่วมกันแห้ง เพิ่งสิเห็นตัวนี้นะนั่งสิรับแล้ว เพิ่งสิได้ยิงนะครับตั้งกล้องนั่งประทันเพราะว่าลูก ยืนกายไว้แล้วครับ เผลอพอดีครับผมไปรุ่นครับไปครับตอนนี้ก็กำลังสิกลับแล้วครับได้ลงจากต้นไม้แล้วครับผมได้ใช้เบิ้งไม้ครับไม้นี่สวยๆเลยนะครับแต่ว่าหัน บ่เห็นป่าครับผมแปลกมากเลยได้ปลาตัวเดียวนึงนะครับมื้อนี้ครับผมไปลงไปเบิ้งตัวที่ใดนะครับ ว่าที่ตัวใหญ่ส่ำใดครับผมไป ครับไม้ก็ได้นี่แหละผมก็มาขึ้นกันอยู่ในมุมนี้แหละครับผม เป็นไม้ห้างขึ้นแล้วเปล่าคือเก่าครับผมนี่ ตัวนี้มันเป็น ศูนย์พิทักษ์ป่านากัวนะครับศูนย์พิทักษ์ป่านากัวครับผม จุดนี้นะครับคือเขาเอื้อนกันติดปากแถวนี้คนแถวนี้ก็คือ สวนป่าอนุรักษ์ครับผม ไปครับลงไปรุ่นไปเบิ่งป่านักตัวนั้นน้ำกันครับความตัวใหญ่ส่ำใดครับผมไปครับตัวปลากระไดครับผม มือลงมาเอาหัวพี่เลย เฮ้น้ำกระเพียง เกี่ยวเป็นหัวหน้าเอือกผมเลยครับเนี่ย เฮ้เขา จังขนาดเลย ไปใหม่พอดีเลย โอ้ ใหญ่อยู่ อู้นี่ โอ้ สามโลอยู่ดอกพ่อยี่หำ สามโลขึ้นอยู่ เออ พ่อก้อยดีๆนี่ตัวนี้ อ๋อครับผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ น่าสิสามโล บ่น่าสิขาดดอก เขาได้จุดได้นี่คักอยู่นี่ จุดโฟกัสได้เจ้าอยู่ครับเอื้อนบอกทีมงานเพราะว่าสิลงสิกลับแล้วก้อยกินมาสั่นมื้อแลง ครับผม โอ้ยมื้อนี้ก็ได้แต้มเดียวนี่แหละครับผมอุตส่าห์ลุยน้ำเข้ามานะครับน้ำมื้อนี้มีแต่น้ำผมมองผมอยู่กับ เพียง อันนี้เลยครับเพียงอัน เพียงเอวนะครับดียางเข้ามานี่ น้ำเพียงเอวเลย ลุยน้ำกันครับมันใจรักนะครับเฮ็ดจังได ครับผม เออ ครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับท่านใดเข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอขอบคุณครับผมโอ้ยังไม่ทันตายครับครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ